ULTRA V THAILAND ครบรอบ 9 ปียืนหนึ่งวงการ Aesthetic คว้าตัวนายณภัทรมาช่าร่วมฉลองสุดยิ่งใหญ่ เรียกได้ว่าจัดใหญ่ฉลองความสำเร็จครบรอบ 9 ปีกันค่ะสำหรับ ULTRA V THAILAND นำโดยคุณกัลยารัชชุตาทวีสวัสดิ์ Managing Director บริษัท ULTRA V Medical Aesthetic ประเทศไทยจำกัดตัวแม่แห่งนวัตกรรม Aesthetic ค่ะ ภายในงานคับคั่งไปด้วยเหล่าบรรดาแขก VIP พันธมิตรทางธุรกิจที่มาร่วมแสดงความยินดี ภายในงานยังได้คว้าตัวนายณภัทรมาร่วมฉลองความสำเร็จครบรอบ 9 ปี พร้อมร่วมพูดคุยแชร์ประสบการณ์ในการดูแลหน้าตาผิวพรรณของตัวเอง และโชว์ร้องเพลงสร้างสีสันภายในงาน รวมถึงกิจกรรมสุด exclusive กับผู้ที่มาร่วมในงาน นอกจากนี้ ULTRA V THAILAND ยังจัดเต็มมินิคอนเสิร์ตสุดพิเศษไปกับมาช่าวัฒนพานิชเรียกได้ว่างานนี้จัดเต็มความสนุกยิ่งใหญ่สุดปังสมกับการครบรอบ 9 ปีกันค่ะ
งานในวันนี้นะคะเราจัดขึ้นในธีมของ ULTRA V Futuristic 9 ก็คือเป็นการ ฉลองครบรอบ 9 ปีของบริษัท ULTRA V ค่ะ แล้วก็เป็นการที่จะบ่งบอกว่าเรากำลังก้าวไปสู่ในยุคของอนาคตแห่งความงามค่ะ ก็บริษัท ULTRA V นะคะ บริษัทนำเข้าเครื่องมือแพทย์ความงามค่ะ ตั้งแต่ 9 ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนะคะเราก็มีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาตลอดนะคะ โดยการพัฒนาของดร.ควอนฮันจินจากประเทศเกาหลีค่ะ โดยเรามีบริษัทแม่อยู่เกาหลี แล้วก็มีdistributor ทั่วโลกกว่า 44 ประเทศทั่วโลกค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ เราเจ๊ขออนุญาตโปรโมทในเรื่องของแคมเปญที่เราร่วมทำกับคุณหมอในคลินิกต่างๆนะคะ ก็คือเช็คแท้ให้ชัวร์หน้าไม่พังลุ้นไปปังกับอาจารย์คทาที่ฮ่องกงค่ะ วันนี้จะก็ฝากถึงผู้บริโภคทุกท่านนะคะ มันอาจจะเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่ให้ผู้บริโภคทุกท่านตรวจสอบยาที่ฉีดบนหน้าเรานะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบว่ายานั้นเป็นยาอะไร ฉีดแล้วปลอดภัยไหม เป็นยาแท้หรือเปล่านำเข้าโดยถูกต้องหรือเปล่าค่ะ แคมเปญนี้เลยจัดขึ้นมาเพื่อให้กับผู้บริโภคทุกท่านได้ตรวจสอบยาก่อนฉีดเข้าหน้าเราค่ะ ก็วันนี้เราจะมีน้องนายมานะคะ น้องนายก็จะมามินิคอนเสิร์ตกับเรา แล้วก็จะมี talk นิดนึงนะคะ แล้วก็จะให้คุณหมอทุกท่านร่วม dance ไปกับเรากับพี่ชาค่ะวันนี้ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะบริษัท ULTRA V ครบรอบ 9 ปีค่ะ
ค่ะก็ครบรอบ 9 ปีแล้วนะคะ ก็ขอให้แบบ ULTRA V THAILAND นะคะ อยู่กับประเทศไทย แล้วก็เรียกได้ว่านำเข้าเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ทำให้แบบคนไทยเราสวยขึ้นค่ะ ชอบมากกิจกรรมนี้ว่าเช็คเลยนะ เช็คหน้าจริง
ใช่เช็คแท้ให้ชัวร์ค่ะ
เช็คแท้ให้ชัวร์แต่ถ้าเกิดว่าหน้าปลอมได้ทำยังไงอะ
แต่ข้างในของจริงหมดเลยค่ะ
ข้างในของจริงหมดเลยอย่างนี้
ฟิลเลอร์จริง
ค่ะ ต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องเช็คหน้าปลอมแล้วเราจะได้สวยแบบว่าสวยด้วยแบบหน้าจริงเราได้แบบนี้นะคะ ก็ขอให้กับอยู่คู่กับประเทศไทย แล้วก็นำเข้าเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
สำหรับข้อมูลสามารถเข้าไปเช็คผลิตภัณฑ์ได้จากเว็บไซต์ ultravthailand.com นะคะ หรือจะเข้าไปเช็คเข้าไปแชทกับเราได้ที่ Line @ultravthailand ได้เลยค่ะ สามารถเช็คได้ว่าคลินิกไหน โรงพยาบาลไหนใช้สินค้าของเราบ้างนะคะ เพื่อเป็นการ recheck อีกทีว่าที่เนี่ยใช้อะไรอะไรยังไง แล้วก็ทุกกล่องของยาผลิตภัณฑ์เราจะมี QR code ค่ะ ให้เช็คว่าอันนี้เป็นยาแท้หรือเปล่า มีให้เช็คหมดเลยค่ะ